สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับ Review กับของ SpecPhone อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ตัว Smartphone ที่ออกแนวกึ่งๆ Tablet นะครับอย่างตัว Samsung Galaxy Note มา Review กันนะครับซึ่งตัว Samsung Galaxy Note เนี่ยถือเป็นเครื่องระดับ High End นะครับใกล้ๆกับตัวของ Samsung Galaxy S2 นะครับเพราะว่าตัวสเปคแล้วก็ตัวคุณภาพของฮาร์ดแวร์เนี่ยถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงกันมากนะครับโดยตัว Samsung Galaxy Note เนี่ยก็พกตัวหน้าจอ AMOLED Super AMOLED HD นะครับ ความละเอียด 1280x800 นะฮะซึ่งความละเอียดเนี่ยเท่ากับตัวของตัว Tablet หลาย ๆ ตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็คือตัว Samsung Galaxy Note ครับก็จะมีตัวนะครับกล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Capacitive Button นะครับแบบสัมผัสที่เหมือนกับตัวของซีรีส์ Galaxy ทุกรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Home นะครับตัวด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีตัวพอร์ต Micro USB แล้วก็ตัวที่เก็บตัว Stylus นะครับตรงนี้นะครับสำหรับตัว Stylus เนี่ยก็คือ ถึงแม้ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะสามารถใช้งานแบบเป็น sensitive pressure ได้นะครับ ก็คือสามารถเพิ่มแรงกด มีสามารถจับได้ว่าอันไหนเป็นน้ำหนักกดหนักหรือเบานะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ถ่านนะครับ อย่างเช่นตัวของ Galaxy เอ้ยตัวของ HTC Fire นะครับก็คือตัวเนี้ยเวลากดก็จะสามารถ เปิดการใช้งาน gesture บางอย่างได้สำหรับตัว Galaxy Note นะครับ แล้วก็ตัวด้านบนนี้ครับก็จะมีโลโก้ของ Samsung พร้อมกับตัว โครเมียมชุบเงินอยู่นะครับ นะครับมาถึงด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบฝาหลังก็คือจะเป็นเล่นลายนะครับ เหมือนกับตัวของ Galaxy S2 เหมือนกันนะครับตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ มีช่องระวางลำโพงอยู่ แล้วก็ด้านบนนี้เป็นกล้องความละเอียด8ล้านพิกเซลครับพร้อมกับตัว LED flash นะครับ นะครับตัวด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับด้านขวาก็จะมีปุ่ม power นะครับเป็นตำแหน่งของ Samsung ทั่วๆไปนะครับ ด้านบนก็จะมีช่องหูฟังขนาดตัว 3.5 มิลลิเมตรนะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็คือตัวของ Galaxy Note เนี่ยก็คืองานประกอบคุณภาพอะไรเนี่ยผมถือว่าอยู่ใน คุณภาพที่ดีกว่าของตัว S2 นะครับไม่ว่าจะเป็นฝาหลังความรู้สึกในการถือนะครับรวมไปถึงตัวหน้าจอเนี่ยมีจุดสังเกตที่ว่ามันสีไม่สดเหมือนกับตัวของ S2 นะครับการให้ contrast สีต่างๆเนี่ยถือว่าดูดีเป็นธรรมชาติมากกว่าคล้ายๆกับของตัว iPhone 4นะแต่ต่อไปเรามาดู การใช้งานในส่วนของ S Pen กันครับ Galaxy Note นะครับมาพร้อมกับตัวแอปเฉพาะนะครับก็จะมีตัวของตัว S Choice นะครับซึ่งเป็นการโหลดแอปที่ support การใช้งานปากกานะครับแล้วก็มีตัว S Planner ที่เป็นการเรียกว่าเหมือน Organizer นะครับแล้วก็มีตัวของตัว S Memo เนี่ยที่เป็นตัว Memo ที่เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัว Galaxy Note นี้เลยนะครับซึ่งการใช้งาน S Memo เนี่ยเราสามารถเลือกคลิกที่ตัวไอคอนตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าสามารถคลิกที่ตัวปากกานี้ครับปุ่มตรงนี้นะครับ ก็ double tap 2ครั้งนะครับจะเป็นการเรียก Memo ขึ้นมานะครับซึ่งตัวของปากกาเนี่ยก็ถือว่าฟีเจอร์เนี่ยให้มาค่อนข้างหลากหลายนะครับสามารถเปลี่ยนหัวปากกาได้หลายแบบนะครับ แล้วก็เลือกสีได้ปรับความหนา นะครับความหนาความบาง ของตัวหัวปากกาได้นะครับ การตอบสนองของตัวปากกาเนี่ยถือว่าทำได้อยู่ในค่อนข้างดีถึงดีมากเลยนะครับ เห็นว่าเราลากเส้นปากกาไปเมื่อไหร่เนี่ย ผลมันก็จะออกมาตามที่เราขีดอยู่ตลอด นี่นะครับ เมื่อเราจด Note เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด save ได้ มันก็จะไปอยู่ในตัวของ S Memo นี่เองนะครับซึ่งตัวของการเรียกฟีเจอร์แบบ Double Tap เนี่ยเราสามารถเรียกเมื่อไหร่ก็ได้คือเหมือนกับว่าเรานึกอะไรออกเนี่ยเราแค่ปากกากดตรงนี้แล้วก็ Double Tap นะครับมันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ตัวหน้าแรกของ S Memo เนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบ ตัวโน้ตที่เราจดอยู่ทั้งหมดนะครับจากตรงนี้ถ้าเกิดได้โน้ตใหม่ก็คือกดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัว หน้าจอของให้เราพื้นที่ให้เราวาดรูปแล้วก็เมนูอยู่ด้านบนนะซึ่งเราสามารถเปลี่ยน background ของโน้ตได้ตามลักษณะการใช้งานนะครับอยากได้แบบเป็นเส้นนะครับหรือว่าเป็นแบบตารางเป็น grid นะครับแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบพื้นขาวๆเลยก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบเอาไว้จดตัวโน้ตเพลงแบบนี้นะครับก็มีให้เลือกใช้นะครับเมื่อเราสมมติว่าเรา วาดอะไรไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถส่ง ตัว แชร์ให้เพื่อนได้นะครับนี่ นะครับ อย่างเช่นว่าเราอาจจะจดหรือว่าวาดอะไรแล้วก็เราคิดออกเนี่ยเราก็ส่งแชร์เข้าอีเมลของเราเองหรือว่าเราส่งให้เพื่อนก็ได้อย่างเงี้ย นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถตัว export ตัวโน้ตที่เราจดเนี่ยไปเป็นไฟล์ JPEG ครับมันก็จะเป็นโครงไว้ข้างหน้าอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าเราจะแนบไฟล์โน้ตของเราเนี่ยไว้กับตัว S Planner ที่เป็น Organizer ของ Samsung ก็ได้ นะครับ ก็โดยรวมมันเนี่ยก็ถือว่าตัว Note เนี่ยน่าสนใจกับตัวฟีเจอร์นี้พอสมควรเพราะเป็นฟีเจอร์ที่ถือว่าใช้งานได้เป็นที่น่าพอใจนะครับในการตอบสนองเนี่ยถือว่าทำได้เร็วดีทีเดียว นะครับต่อมาเป็นตัวของ S Planner นะครับตัวนี้ก็คือเหมือนกับอย่างที่บอกเป็นตัว Organizer ของ Samsung ครับสามารถเลือกดูวิวได้นะครับว่าจะเป็นตามปีนะครับตามเดือนตามสัปดาห์ หรือวันแบบนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดได้ นะครับตรงนี้ก็ ลักษณะคล้ายๆกับ เป็น Organizer นะครับ จะมีความซับซ้อนกว่า Calendar ของปกติของ Samsung อยู่นิดหน่อยนะครับแต่คือโดยหลักๆเนี่ยก็คือมันเอาไว้สามารถลิงก์กับตัวของ S Planner ได้นั่นเอง โดยสรุปนะครับตัว Samsung Galaxy Note เนี่ยมาพร้อมกับตัว Interface แบบ Android 2.3 ครับซึ่งก็แน่นอนว่า ภายในปีหน้าเนี่ยก็เราคงได้เห็นตัว Ice Cream Sandwich บนตัว Galaxy Note นี้แน่นอนนะครับ ก็ตัวของ TouchWiz ตัวนี้นะครับก็คือจะมีลักษณะคล้ายกับตัวบนของ Smartphone นะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าตัวเมนูเนี่ยมันก็ไอคอนค่อนข้างจะแน่นกันนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของกึ่งๆ Tablet นะครับเพราะว่ามันก็นะฮะหน้าจอมันละเอียดมากนะครับทำให้มันก็สามารถบรรจุตัวเนื้อหาหรือไอคอนเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็ยังมีกับฟีเจอร์บางตัวบางอย่างนะครับอย่างเช่นการ นะครับสไวด์ทั้งจออย่างนี้นะในการแคปรูปนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวของตัว Galaxy Note เนี่ยงานประกอบเนี่ยถือว่ายังดีกว่าตัวของ Samsung Galaxy S2 พอสมควรนะครับจากที่จับมาเนี่ยงานประกอบต่างๆเนี่ยจับแล้วดูค่อนข้างแน่นหนาครับตัวปุ่มด้านหน้าตรงนี้ก็คือ ลักษณะเนี่ยมันจะต่างของ S2 นิดหน่อยนะครับตัวของ S2 เนี่ยปุ่มมันจะนูนขึ้นมาแต่ตัวนี้มันบุบลึกขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวของกระจกเนี่ยจับแล้วมันรู้สึกว่า คุณภาพมันดีกว่านะครับแล้วก็ตัวเรื่องของสีของตัว Super AMOLED HD เนี่ย รู้สึกว่าตัวของสี Galaxy Note เนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติกว่าแล้วก็คมกว่าของตัว Super AMOLED Plus บน S2 นะครับสำหรับใครที่ชอบสีที่ดูไม่จัดมากเนี่ยก็ถือว่าพอ Samsung เนี่ยพอจะเป็นตัวเลือกได้แล้วนะครับเพราะว่า ใครบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบที่ว่าสีของ Samsung เนี่ยมันสดแต่ว่าตัวสีของ Note เนี่ยมันกลับต่างกันออกไปนะครับเพราะว่า มัน สีมัน อ่อนกว่าแล้วก็ดูแล้วสบายตากว่านะครับแต่เรื่องของความเร็วเนี่ยใครที่คิดว่ามันอาจจะดูช้าลงหรือเปล่าเพราะว่ามันรันอยู่บน หน้าจอความละเอียดขนาดนี้นะครับแต่ว่าจากการที่ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างดี นะครับมันก็ไม่เห็นอาการหน่วงสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราไป benchmark เนี่ยโอเคคะแนนมันจะตกนะแต่สำหรับว่าการใช้งานเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เห็นผลสักเท่าไหร่นะครับ นะครับโดยตัวเนี้ยผมว่าตอนตอบโจทย์สำหรับคนที่ยังอาจจะลังเลนะครับ ตัดสินใจไม่ได้ว่าเฮ้ยเราอยากได้ตัว Smartphone ดีหรือว่า Tablet ดีนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเราซื้อ Tablet ดีหรือเปล่านะอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยตัว Galaxy Note เนี่ยอาจจะตอบโจทย์ได้นะครับในเรื่องของการอ่านคอนเทนต์พอสมควรนะครับ เพราะว่าจากการที่เราเปิดตัวไฟล์ PDF เนี่ยมันก็สามารถด้วยหน้าจอขนาด 5 นิ้วเนี่ยมันทำให้เราเห็น คอนเทนต์ได้ค่อนข้างเต็มตาเลยนะครับตัวนี้ นะครับหรือว่าใครที่ไม่อยากพกหลายเครื่องเนี่ยนะทั้ง Tablet ด้วย Smartphone ด้วย Galaxy Note เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตัวหนึ่งครับ